สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าที่เหมาะกับมืออาชีพ ถ้าเราไม่ถนัดปั๊บตัดอย่างเงี้ยไม่ถนัดเราทำอย่างนี้ ดึง นะตัดอย่างเงี้ยมันเมื่อยใช่ไหมครับเราดึงตัวเหลืองแล้วเราก็บิด สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าที่เหมาะกับมืออาชีพสำหรับคนที่ต้องการทำสวนมะลิแต่งทรงพุ่มแบบมืออาชีพหรือคนที่มีอาชีพรับจ้างดูแลสวนในหมู่บ้านจัดสรรหรือคนที่ต้องการไว้ในบ้านแต่ต้องการเครื่องแต่งทรงพุ่มที่ต้องการความทนทานต้องการความคมวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าของMARUYAMAรุ่น BHT 600DR รุ่นนี้เป็นเครื่องแต่งพุ่มที่เป็นของญี่ปุ่นแท้ Make in Japan ข้างกล่องข้างหลังก็จะมี Serial Number มาเราก็จะสามารถมาตรวจสอบได้ นะครับ Serial Number ก็จะอยู่ด้านหลังนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าในลังเนี่ย มีอะไรให้เรามาบ้างท้องตลาดณปัจจุบันเครื่องเล็มพุ่มที่ดีที่สุดในท้องตลาดปัจจุบันคือรุ่นนี้ครับ BHT 600DR เป็นตัวที่ ผมเทสมาแล้วลองมาแล้วรอบการตัดก็เอยนะครับเรื่องความคมของใบก็เอยเนี่ยถือว่าท็อปสุดนะครับ สิ่งที่ให้มาในลังนะครับ คู่มือให้มาเป็นภาษาไทยแล้วกระบอกผสมน้ำมันเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ ชุดเครื่องมือในลังหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ แปรมเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค serial อ๋อ serial ก็จะมาดูตรงนี้กันมาดู serial กัน ดูข้างกล่องก็ได้นะครับ M010071 M010071 เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 22.5 ซีซี เป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ ใช้น้ำมันเบนซินผสมด้วยน้ำมัน 2T ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ ทุกครั้งและหลังการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องเล็มพุ่ม คุณลูกค้าจะใช้เครื่องเล็มพุ่มยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณลูกค้าต้องคำนึงและต้องนึกถึงเสมอเลย ก็คือ โซเนกคือน้ำยาอเนกประสงค์พวกนี้เพราะว่าคุณลูกค้านึกถึงเวลาเราใช้กรรไกรเวลาเราตัดกาวตัดยาง หรือเวลาคนที่ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งทุกคนเนี่ย จะเข้าใจเลยว่าเวลาเราตัดเนี่ยบางทีของเราอ่ะใบของกรรไกรพวกนี้จะคมดี แต่ว่ามันจะมียางเหนียวๆทำให้มันไม่คมนะน้ำยาโซนิก ฉีดไปที่ใบก่อนนะครับ ฉีดบางๆนะครับ แล้วก่อนจะใช้งานทุกครั้งให้เราฉีดก่อนนะฮะแล้วมันจะทำให้คราบยางของต้นไม้เนี่ยมันจะไม่ค่อยติดเราจะฉีดไปก่อนคาร์บูเรเตอร์ที่ให้มาผมจะบอกคุณลูกค้าหลายๆ ครั้งไม่ว่ากับเครื่องตัดหญ้านะครับหรือเครื่องเลื่อยเครื่องพ่นลมนะครับ คาบูที่ดีที่สุดในโลกที่เป็นคาบูไดแฟมคือวาโบตัวนี้ก็จะให้วาโบมาตัวนี้เนี่ย สามารถปรับได้ถ้าสมมุติเราจะตัดด้าน นี้นะครับเราก็ดึงตัวนี้มา กับตัวสีเหลืองปรับองศาได้ว่าเราต้องการยังไงโอเคเดี๋ยวก็เรามาดูกัน การใช้น้ำมันนะครับ คุณลูกค้าเขาจะมีกระบอกผสมน้ำมันมาให้ขีดล่างเนี่ยเวลาเราเติมน้ำมันเบนซินได้ขีดล่างเนี่ยนะครับเราก็เนี่ยเขาจะเขียนแก๊สขีดนี้ ตัวนี้เขาก็เขียน two stroke oil ก็คือน้ำมัน 2T เราเบนซินเราได้ขีดล่างปุ๊บเราเติม 2T ให้ได้ขีดบนปิดฝาเขย่ามันจะได้อัตราส่วน 25:1 แล้วก็มาเปิดใช้งาน อ่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมันที่ผมผสมแล้วมาอย่างน้ำมันที่ใช้ก็จะเป็น 2T อย่างเช่นพวกของ MARUYAMA นี่เขา ผมก็จะมีจำหน่ายแล้วรายละเอียดของเครื่องยนต์ก็น้ำหนักของเครื่องตัวนี้ก็อยู่ 4 กิโลครึ่งถือว่าเบา CC นะครับ CC ก็อยู่ที่ 22.5 คาบูเป็นไดอะเฟรมของวาโบนะครับแล้วก็ถังน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้ก็อยู่ที่ 400 ซีซี ความยาวของใบตัวนี้ก็อยู่ที่ 600 มิลลิเมตรวิธีการใช้งานก็ไม่ยากคุณลูกค้าเวลาเราจะใช้งานปั๊บนะครับคุณลูกค้าดันสวิตช์ขึ้นมัน stop นะครับมันจะเขียนว่าสวิตช์คือ stop ถ้าเราจะสตาร์ทเรากดลงถ้าบนคือ stop ข้างล่างคือสตาร์ทใช้เหมือนเครื่องตัดหญ้ากรณีที่เครื่องเราเย็นนะครับปั๊มน้ำมัน ตากล้องลองมาดูด้านนี้เราจะปั๊มน้ำมันตัวเนี้ย ถ้ามันดังแฟดแฟดยังไม่มีน้ำมันขึ้นเนี่ยเรานับไปเลย เนี่ยน้ำมันขึ้นแล้วถ้ามันยังไม่มีขึ้นเนี่ยเรายังไม่ต้องนับแต่ถ้ามันขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยนับไป7ครั้ง1 2 3 4 5 6 7นะคุณลูกค้าจะสังเกตเห็นตัวสัญลักษณ์ตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ปิดอากาศ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์เปิดอากาศ ในกรณีที่เครื่องเราเย็นเราให้เอาปิดอากาศไว้แล้วก็ปั๊มน้ำมัน7ครั้งแล้วก็สตาร์ทนะครับผมจะสตาร์ทให้ดู มันจะสตาร์ทประมาณ3ครั้งนะครับ1 2 3แล้วก็ดับลง พอดับลงปั๊บเราเปิดอากาศขึ้นเลยแล้วตอนเราใช้งานเราก็เปิดอากาศไว้ แล้วขณะนี้ นะ เดี๋ยวตามผมไปลองกันนะครับ ถ้าเราไม่ถนัดปั๊บตัดอย่างเงี้ยไม่ถนัดเราทำอย่างนี้ ดึง นะตัดอย่างเงี้ยมันเมื่อยใช่ไหมครับเราดึงตัวเหลืองแล้วเราก็บิด มันจะทำให้เราง่ายขึ้น เครื่องรุ่นนี้ กิ่งใหญ่มันก็ถือว่ามันตัดได้ดีมาก แล้วความคมของใบมีดเนี่ย ตัวนี้ เป็นใบมีดอย่างดีของ MARUYAMA แล้วก็ความคมนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยคมกริบ พอคุณลูกค้าใช้งานเสร็จนะครับ เราก็มาทำความสะอาดเป่าลมถ้าเราไม่มีลมเราก็ โซเนกขีด นะครับขีดไว้มันจะเป็นการรักษาไม่ให้ยางเกาะ มันจะรักษาความคมไว้แล้วเราก็เก็บรักษาไว้ให้ดี ใช้น้ำมันดีๆทูทีดีๆมันก็จะอยู่กับเราได้นาน การดูแลเครื่องรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกว่าไม่มีอะไรมาก 1. ผสมน้ำมันทูทีให้ถูกต้องให้ได้อัตราส่วน ก็คือถ้าเราใช้น้ำมันทูทีท้องตลาดทั่วไปนะให้ใช้ในอัตรา 25:1 น้ำมันเบนซิน 1 ลิตรผสมน้ำมันทูทีเนี่ย40 ซีซีแต่ถ้าคุณเลือกที่จะใช้น้ำมันทูทีของ MARUYAMA เนี่ยน้ำมันเบนซิน 1 ลิตรให้ผสมน้ำมันทูทีของมารูเนี่ยแค่20 ซีซีก็จะสามารถใช้ได้ทนแล้วก็เรื่องการดูแลใบมีดก่อนคุณจะใช้งานคุณฉีดโซเนกไปก่อนหลังคุณใช้งานเสร็จแล้วคุณก็มาฉีดโซเนกซ้ำไปให้ดีแค่นั้น ฉีดโซเนกมันก็จะทำให้เรา ใช้ของเราได้ทนทนนานๆนะครับรักษาคมได้ทนทนนานๆแล้วก็ถ้าคุณใช้น้ำมันเบนซินแท้เนี่ย คุณก็ไม่ต้องเอาออกไว้คาไว้ได้เลยแต่ถ้าคุณใช้แก๊สโซฮอล์น่ะนานๆคุณใช้ทีเงี้ย คุณก็ต้องถ่ายน้ำมันออก แต่เวลาเก็บก็ไม่มีอะไรมากคุณก็ยัดเข้าไปเลยท่านลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามผมเข้ามาทางไลน์ที่ผมขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชมโดยดีเสมอมาฝากกดติดตามช่อง168เทวกุลและกดเพจ Facebook ของ168เทวกุลด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ